เตรียมข้าวปลาอาหารพร้อมขันห้า ยกมือกราบไหว้เดินทาง ไกลบ้านไปทุกแห่งหน แรมสิบห้าเดือนสิบสั่งฝน ลูกหลานทุกคน หวนคืนกลับบ้าน เตรียมข้าวปลา ดวงวิญญาณปู่ย่าอยู่ไหน ขอมารับไป
ร่วมกันของคณะกรมการอำเภอนะครับ ทั้งท้องที่ท้องถิ่นพี่น้องประชาชนชาวอำเภอขุขันธ์นะครับ ที่จะจัดกิจกรรม ที่มีชื่อเหมือนที่ท่านโฆษกพูดสักครู่ครับ ก็คืองานรำลึกพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวน ประเพณีแซนโดนตา มีการบูชาหลักเมือง และก็ลือเรื่องกล้วยแสนหวีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการจัดงานนั้นจะมีภาคีเครือข่ายทุกภาคนครลำดวน ความยิ่งใหญ่ก็คือการแสดงแสงสีเสียง ประวัติศาสตร์เมืองขุขันธ์ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนานนับพันปีเท่าที่มีหลักฐานนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตำนานแล้วเนี่ยเมืองขุขันธ์เราเนี่ย สองพัน กว่าปีเลยนะฮะ นะครับ แต่ที่มีหลักฐานที่เราจารึกที่ปราสาทเขาพนมรุ้งเนี่ย เก้าร้อยแปดสิบแปด ปีที่ผ่านมานะครับ โดยมีประวัติ
ที่ที่ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ดิฉันในนามของนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเมืองขุขันธ์ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นบรรยากาศที่คิดว่า เป็นบรรยากาศของงานที่ยิ่งใหญ่ในอำเภอของเรานะคะ ดิฉันก็อยู่อำเภอนี้มานานก็จะเห็นบรรยากาศนี้ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาเสมอนะคะ ปีนี้ก็ได้ในครอบครัวทุกครอบครัว ซึ่งดิฉันมองว่าอันนี้แหละคือวัฒนธรรมมรดกของชาวขุขันธ์
รองอธิการบดีมหาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และภาคีเครือข่าย การแซนโดนตาเมืองขุขันธ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยความเคารพทุกท่าน ก่อนอื่น ผมต้องขอทำความเข้าใจก่อน เพราะว่าคนไทยทั่วประเทศ ยังสงสัยกันอยู่ว่า ขอมหายไปไหน ขอมหายไปไหน หลายคนสงสัยตรงนี้ ผมอยากจะให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่ และสื่อมวลชนทุกท่านทุกแขนงว่า ขอม ปราสาทขอมนั้นคนไทยไม่เคยเรียกว่าปราสาทเขมร ตัวหนังสือในยัน เราก็ไม่เคยเรียกว่าอักษรเขมร นั่นคืออักษรของ เกจิอาจารย์ที่สักยันต์ต่างๆเราก็ไม่เคยเรียกว่าตัวหนังสือเขมร นั่นคือตัวหนังสือขอม และประวัติศาสตร์ที่เป็นจารึกในคัมภีร์ใบลาน มันชัดเจนว่า เรา มีอักษรขอมซึ่งบันทึกทางประวัติศาสตร์มาเป็นระยะเวลาเป็นพันพันปี เราจึงมีสิ่งนี้เกิดขึ้น ในแถบอีสานใต้ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ หรือตะเข็บชานตามชายแดน นั่นก็คือขอมอีสานใต้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกราบเรียนสื่อมวลชนด้วยความเคารพว่า เรามีเพื่อนบ้านที่มาเคลมเราทุกเรื่อง ที่มาเคลมเราทุกเรื่อง ผมกล้าประกาศตรงนี้ นั่นก็คือว่าแซนโดนตาเราก็ยังถูกเคลม ดังนั้นแล้วแซนโดนตาที่เกิดขึ้น มันเป็นมนต์เสน่ห์ เป็นมนต์เสน่ห์ที่แสดงถึงความกตัญญู
ตาอำเภอขุขันธ์นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เป็นพระเอกนะครับ ผมเล่นเป็นพ่อนางเอก นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนดูจะเข้าใจผิดนะครับ แต่ว่าเป็นเกียรติมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่า ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้เข้ามาสัมผัสวัฒนธรรมแซนโดนตาของขุขันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ผมมองว่าน่าชื่นชม แล้วก็